บ กับกองสะบัดใจนะครับเดิมนี่เป็นกองที่ใช้ในการยามออกศึกออกรบเนาะนะครับก็จะมีทำนองที่ดูเป็นเพชรมันเนาะนะครับเรา จังหวะเร้าใจเนาะนะครับในการแสดงชุดนี้เนาะนะครับ ปัจจุบันการฟ้อนตีกลองสะบัดใจนะครับจะใช้ในงานมงคลต่างๆเนาะนะครับประกอบการฟ้อนต่างๆนะครับที่ท่านพอไปตอนนี้นะครับจะเป็นการฟ้อน ตีกลองสะบัดใจประกอบการฟ้อนหางนะครับประทีปเนาะนะครับ ซึ่งการตีกลองสะบัดชัยของโรงเรียนไทยศึกเนาะโรงเรียนบ้านทานชะอมนะครับก็เป็นการ
ทานชะอมเจ้า
สืบสานวัฒนธรรมนะครับจากรุ่นสู่รุ่นเนาะนะครับจากบรรพบุรุษสู่นักเรียนสู่สถานศึกษาเนาะนะครับซึ่งโรงเรียนทานชะอมก็ได้อนุรักษ์ไว้เนาะนะครับและการแสดงแต่ละอย่างก็ได้สืบสานกันมาเนาะนะครับตะกี้ผ่านทางประทีปไปอันนี้จะเป็นการแสดงของฟ้อน
กิ่งกะลา
กับกิงกะลานะครับเป็นภาษาไทยใหญ่เนาะนะครับเป็นการฟ้อนชนิดหนึ่งเนาะนะครับถ้าบ้านเฮาไปเพราะว่าแมงกับเบอร์ยีนอนนะครับแล้วผีเสื้อนะพี่บีนอนนะครับ
เจ้า สวยงามนะจ๊ะนี่คัดลองเป็นชุดใหม่นะจ๊ะสีสดงดงามนะจ๊ะเพื่อต้อนรับงาน
ใช่ครับ
ย้อนรอยตุ้งเสลี่ยมนะจ๊ะ
ก็จะเป็นการจำลองเนาะนะครับถ้าตามภาษากลางผีเสื้อเนี่ยเนาะนะครับที่ท่านได้หันนะครับมีความสวยงามเนาะครับของปีกของหางของผีเสื้อนะครับตลอดจนถึงไล่ลำการจำลองเนาะครับการเคลื่อนไหวของผีเสื้อเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นการบินการ กิน เกสรดอกไม้เนาะนะครับรวมถึงการ บินชมดอกไม้ต่างๆเนาะนะครับอันนี้ก็ไล่ลำออกมาเนาะนะครับ
เอาท่วงท่าของผีเสื้อนะจ๊ะมาประยุกต์เนาะ
ครับ
อันนี้กำลังชมดอกไม้กันเนาะ แมงกำเบอร์
แมงคัมเบอร์เนาะ ครับซึ่งตีกลองสะบัดใจนั้นจะมีหลายจังหวะเนาะนะครับอันนี้จะเป็นการตีกลองสะบัดใจประกอบการฟ้อนฉาบเนาะนะครับอันนี้ก็จะเป็นการร่ายรำที่นำนะครับการแสดงนะครับฟ้อนตึงเนาะนะครับคือการที่จะได้ บอกลวดลายความชำนาญเนาะนะครับรวมถึงพละกำลังของ ป้าจายสมัยก่อนเนาะนะครับที่จะได้ตีของตีฉาบเนาะนะครับ ลดโผลเนาะนะครับกับบรรดา พี่น้องได้หันห่อเนาะนะครับ จบไปกับการฟ้อนฉาบเนาะนะครับต่อไปก็จะเป็นการฟ้อนดาบเนาะนะครับฟ้อนดาบนะครับการนำจากที่อู้มาตะกี้เนาะนะครับว่าการแสดงของสบายใจนั้นจะประกอบการออกรบออกข้าศึกเนาะนะครับอันนี้ก็ จากดาบที่จากใจห้ามหันเนาะนะครับตอนนี้ก็ไปใช้ประกอบในการแสดงเนาะนะครับ นี่เป็นการแสดง
เฉพาะนะเจ้าห้ามหลอกเลียนแบบนะเจ้าประชาสัมพันธ์ไปยังน้องๆหนูๆเนาะอย่าได้เลียนแบบนะเจ้าเพราะว่าพี่ๆที่ทำการแสดงนี้นะเพิ่นได้มีการฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีนะเจ้า
ครับ ครับซึ่งมีการฝึกซ้อมโดยชำนาญแล้วเนาะนะครับ
อุ่นเหมาะแต่เด้อ
ครับเสร็จมาแล้วนะครับ
สวยงามนะเจ้าการพ่นไฟนะเจ้า
ครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆจากโรงเรียนทานชะอมด้วยครับ
การตีกลองสะบัดชัยนะเจ้า ยังมีตัวโตมอบอยู่ตั้งหลังบนเห็นตัวยังมาออกมาโชว์เสื้อนะเจ้า
ครับต่อไปจะเป็นการนำเสนอนะครับขบวนรถนะครับของ องค์การบริหารส่วนตำบลไทยศึกเนาะนะครับปีนี้นะครับก็
ต่อไปด้วยครูบาขาวปีนะเจ้า
ใช่ครับซึ่งครูบาข่าวปีก็ได้มา ช่วยสร้างวัดสร้างวาตะประทงและก็มรณภาพนะครับในพื้นที่ของตะประทงเนาะนะครับโอ้ง่ายๆก็คือเป็นวัดสุดท้ายนะครับใน
เจ้า
ตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่เนาะนะครับรวมถึงได้
ดอยตีนกานะเจ้า
จำลอง ดอยตีนกาเนาะนะครับอันเป็นเอกลักษณ์ของตำบลไทยศึกเป็นจุดชมวิวนะครับสามารถมองนะครับพื้นที่ของอำเภอทุ่งเสลี่ยมได้รอบทิศตัวเนาะนะครับ
ใช่นะเจ้าและทางด้านหลังนี้เป็นมวลชนนะเจ้าเป็นพนักงานอบต.ไทยชนะศึกนะเจ้าเป็นอสมนะเจ้าแล้วก็เป็นมวลชนในอบต.ไทยชนะศึกกันนะเจ้า
ครับซึ่งวันนี้ก็ได้มามากพอสมควรเนาะนะครับมามากหน้าหลายตาเนาะนะครับผ่านไปแล้ว5ขบวนนะครับต่อไปขบวนสุดท้ายนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่ชัยมงคลครับ
สุดท้ายนะเจ้า อบต.บ้านใหม่ชัยมงคลนะเจ้าวัดใหญ่เมืองโบราณลำธารแม่มอกดีก๋วยสลากบั้งไฟประเพณีสามัคคีสามถิ่นไทยนะเจ้านี่ก็เป็นคำขวัญนะเจ้าขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่ชัยมงคลนะเจ้า
ครับที่ผ่านท่านประธานไปคืออัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับและขบวนความว่าอะไรเพื่อกับพระพันปีหลวงเนาะนะครับรวมถึงเสลี่ยงนางงามประจำตำบลบ้านใหม่ชัยมงคลตัวเองเนาะนะครับ
สาวงามเจ้า ตามด้วยขบวน จ้างฟ้อนนะเจ้าจาก อบต.บ้านใหม่ชัยมงคลนะเจ้าวันนี้จะมาแสดงวัฒนธรรมประเพณีประจำตำบลบ้านใหม่ชัยมงคลนะเจ้าชื่อชุดการแสดงว่าการฟ้อนรำประกอบเพลงพื้นเมืองนะเจ้าโดยกลุ่มแม่บ้านขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่ชัยมงคลเจ้าขอเสียงปรบมือต้อนรับจ้างฟ้อนจากอบต.บ้านใหม่ชัยมงคลเจ้า สำหรับอาหารถิ่นนะเจ้าของอบต.บ้านใหม่ชัยมงคลนะเจ้าเปิ้นบอกว่าทางบ้านใหม่เปิ้นชอบการเล่นกีฬาตีไก่นะเจ้าเปิ้นก็เลยมีลาบไก่มาสู่นะเจ้าวันนี้เนาะ ลาบไก่เปิ้นบอกเป็น signature นะ <laughs> ของตำบลบ้านใหม่ชัยมงคลนะเจ้าตอนนี้กำลัง นำไปให้ทางท่านประธานในพิธีได้ชิมเนาะถ้าเอาลาบไก่มาแล้วบัดนี้ลืมข้าวนึ่งฮ้อนๆนะเจ้า
ครับซึ่งจากคำขวัญที่ท่านพิธีกรคนสวยบอกไปว่าสามัคคีสามถิ่นไทยนะครับในพื้นที่ของตำบลบ้านใหม่ชัยมงคลเนาะนะครับจะมี วัฒนธรรมทั้งหมด3วัฒนธรรมเนาะนะครับวัฒนธรรมแรกคือวัฒนธรรมคนเมืองเนาะนะครับจะอยู่ในพื้นที่ของแถวตาพิเศษเนาะนะครับแถวไทยใหม่ไทยเจริญวัฒนธรรมที่2นะครับเป็นวัฒนธรรมของไทยกลางเนาะนะครับแถวนาแพะแถวโคกเจริญเนาะนะครับแล้วก็วัฒนธรรมที่3ก็คือวัฒนธรรมของอีสานเนาะนะครับอยู่พื้นที่ของบ้านหนองตะเพงกับหนองตะเมืองเนาะนะครับ
เสียงทาง เชิญเทวัน ชั้นฟ้าลงมาสถิต ให้สำริด ดังจิตมุ่งหมายเชิญนาคา ได้พัดสุภาทลาลัย เชิญนารายณ์ผู้เรืองฤทธา เชิญพรหมผู้ทรงศักดิ์ เชิญทศพักเจ้าลงกา เชิญแม่ มาเสด็จลงมาสู่แดนกลาง ดวงชะตา มอบให้ฟ้า ลิขิต กำหนดชีวิต ดังจิตอธิษฐานเทียนเสียงทายนั้นจงบันดาล กำปางบัน อย่าผ่านมากล้ำกลาย เสียงเทียนจงสว่าง ดังดวงจันทร์ฉายยากแค้นเข็ญใจ เทียนเสียงทายจงดับ เปลวปลายเทียนรีจวนเทียนจะดับลับลา เกณฑ์ชะตาไม่ถึงคราสิ้นตักสายแสงเทียนริบหรี่เปล่งรัศมีขึ้นทันใด รุ่งเรืองหรือสิ้นไร อยู่ที่เปลวไฟ ปลายเทียน
ขอเสียงปรบมือให้กับจ้างฟ้อนนะเจ้าจาก
งานหย่อนรอยอำเภอทุ่งเสลี่ยมครับผมงานหย่อนรอยอำเภอทุ่งเสลี่ยมครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่ชัยมงคลนะเจ้ากับการฟ้อนพื้นเมืองเนาะ
กับต่อไปนะครับเป็นรถนะครับของอบตบ้านใหม่ชัยมงคลนะครับปีนี้ถ่ายทอดวัฒนธรรมประเพณีงานลอยกระทงเนาะนะครับ
ประเพณีลอยกระทงนะเจ้าลอยโคมล้านนาเนาะ
ครับซึ่งที่ผ่านไปนะครับกับที่ด้านล่างด้านข้างล่างนะเนาะนะครับเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องจักสานเนาะนำมาประกอบเป็นกระทง
ใช่
กระทงที่ท่านเห็นนะครับเป็นกระทงของที่บริการปกครองอำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับปีนี้ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2เนาะนะครับในการประกวดของเทศไฟจังหวัดสุโขทัยครับ
และสุดท้ายนะเจ้าเป็นมวลชนจากองค์การบริหารส่วนตำบลไทยชนะศึกนะเจ้าขออภัยเจ้าจากบ้านใหม่ชัยมงคลนะเจ้า
<laughs> นะครับโอเคครับผ่านไปแล้วครับหก
ขอเสียงปรบมือให้กับขบวนจากท้องถิ่นทั้ง6ท้องถิ่นนะเจ้าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เวทีกลางนะเจ้ากับงานพิธีเปิดงาน
องค์ ครับ